คุณรู้ไหมครับ ปัญหาอะไรที่ทำให้ธุรกิจเติบโตไม่ได้ ปัญหาพนักงานเช้าชามเย็นชามอะครับ พนักงานไม่อยากเก่งไม่อยากเติบโตทำงานไปวันๆ คนที่เก่งไม่อยู่ คนที่อยู่ไม่เก่ง อบรม train แล้วนิ่ง แล้วคุณลองดูถ้าเกิดคุณลงทุนแล้วมีความเสี่ยงแบบนี้เนี่ย การลงทุนของคุณมีความเสี่ยงมากนะ มีหลายเคสนะครับ รวมกันลาออกไปอยู่กับคู่แข่ง คู่แข่งมาอยู่กับไส้ศึก วันนี้ไม่ต้องไปถึงจุดนั้นหรอก วันนี้คุณจะโตอีกเท่าตัวเนี่ย ถ้าพนักงานไม่ให้ความร่วมมือทำงานไปวันๆ งานไม่มีคุณภาพ คุณยิ่งโตคุณยิ่งเหนื่อย ปัญหานี้ควรจะต้องเร่งรีบแก้ไข เพราะการเติบโตของธุรกิจปัญหาและรายได้มาจากพนักงาน วันนี้คุณมีแผนสร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้อยากเก่งอยากเติบโตแล้วหรือยังสำคัญที่สุดครับ แค่คุณสร้าง passion แค่คุณสร้างวัฒนธรรมองค์กร สองตัวนี้ก่อน สองตัวนี้ให้ได้สัญญากฎระเบียบข้อบังคับแทบไม่ต้องใช้ คุณคิดว่าจริงไหม มีแผนก่อนมีแผล นักธุรกิจเจ้าของธุรกิจลงมือวางระบบตั้งแต่วันนี้ เพื่อคุณไม่เสี่ยงและเหนื่อยแบบเดิมๆ
อย่าเสี่ยงเสียหายลงโทษบริหารผิด จากปัญหากฎหมายแรงงานที่มีโทษอาญา ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยสร้างระบบบริหารภายใน ผู้ช่วย HR มือขวา ซี อี โอ กดตามลูกศรนี้ได้เลย กับสัมมนาฟรีต่างๆ มากมาย